มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ย้อนวัยเกมเก่า ในเครื่อง PlayStation 1 ถ้าคุณเป็นแฟนเกมแนว Action RPG แบบ 2D สไตล์เซลดาผสม Secret of Mana วันนี้เรามีเกมลับจากเครื่อง PlayStation 1 ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เกมนี้มีชื่อว่า BraveProve เกม Action RPG ญี่ปุ่นล้วน ที่ไม่เคยวางจำหน่ายนอกประเทศ แต่มันดีเกินคาด เกม BraveProve PlayStation 1 ตะลุยโลกแฟนตาซี RPG สุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาด เกมนี้นะครับวางจำหน่ายในญี่ปุ่นเมื่อปี 1998 พัฒนาโดย Data West ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเรนดี้หนุ่มน้อยนักผจญภัยที่ต้องออกตามหาพ่อแม่ที่หายตัวไป และเผลอไปปลดผนึกเทพโบราณ โดยไม่ได้ตั้งใจ เนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่นำเสนอได้อบอุ่น สนุก และมีความคลาสสิกแบบ RPG ยุค 90 เต็มเปี่ยม ระบบ gameplay นะครับ gameplay ของ BraveProve มาในรูปแบบ Action RPG มุมมองจากด้านบน ผู้เล่นจะได้เดินทางไปยังเมือง ป่า ถ้ำ และดันเจียน ต่อสู้สไตล์เรียลไทม์ด้วยการใช้ดาบ เวทมนต์ และการหลบหลีก เกมยังมีระบบเก็บของใส่อุปกรณ์ อัพค่าพลัง และสลับเวทมนต์ที่หลากหลาย จุดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมที่ลื่นไหล เหมือนเกมเซลดาบวก YS รวมกัน และทุกดันเจียนมีปริศนาให้แก้ ไม่น่าเบื่อ มีความท้าทายพอประมาณ ด้านงานภาพและดนตรี กราฟิกของเกมนี้นะครับ เป็นแบบ 2D แบบสวยๆ มีการใช้สีสันที่อบอุ่น รายละเอียดฉากและตัวละครทำได้ดีมากๆ ในยุค PlayStation 1 แม้จะไม่ได้ใช้พลังของ 3D เต็มรูปแบบ แต่สไตล์ 2D แบบนี้กลับไม่ล้าสมัยนะครับ เพลงประกอบทำได้ดี เสียง sound มีความแฟนตาซีนุ่มลึก เข้ากับอารมณ์ผจญภัย เหมือนเล่นเกมยุคซุปเปอร์ฟามิคอม แต่เวอร์ชั่นสุกงอมขึ้นมาหน่อย ความยากและความยาวของเกม BraveProve ไม่ใช่เกมที่ยากมาก แต่ก็ไม่ง่ายจนน่าเบื่อ บางจุดจะต้องใช้สมองในการแก้ puzzle และ boss fight หลายตัวต้องมีจังหวะที่ดี ตัวเกมมีความยาวราวๆ 10 ถึง 15 ชั่วโมง หากเล่นชิวๆ เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบ พร้อมเนื้อเรื่องน่ารักน่ารัก และระบบต่อสู้ที่เข้าใจง่าย จุดเด่นๆนะครับ ระบบการต่อสู้ที่ลื่นไหลเข้าใจง่าย ภาพสไตล์ 2D ที่ยังดูดี เพลงเพราะบรรยากาศดี เกมหายาก เล่นได้ไม่มีเบื่อ จุดด้อยของเกมนี้นะครับก็คือไม่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ต้องใช้ Pers ในการ translate เอานะครับ เมนูและบทสนทนาเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด ไม่มี minimap บางทีทำให้หลงได้ง่ายนะครับ จึงต้องมีคู่มือ สรุปนะครับ BraveProve ก็คือเกมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ใครที่ชอบเกม Action RPG เกมนี้ควรลองนะครับ มันคือความรักจากยุค90
จากสายตาเกมเมอร์
ตะวันตก ถ้าคุณชอบเซลดา เกมนี้จะทำให้คุณยิ้มได้อย่างแน่นอน เอาล่ะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ แนะนำเกมเก่า แนะนำเกมใหม่ หรือว่าย้อนวันวานเกมเก่า รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือว่าอยากจะมีเกมไหนที่อยากให้เรารีวิว รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ